ลักษณะของโรคใบจุดนั้น เกิดจากการเข้าทำลายของเชื้อรา ซึ่งเชื้อราเนี่ย ซึ่งสปอร์ของเชื้อรานั้นจะมาตกบนใบบัว แล้วก็งอกขึ้นเป็นราจุดสีน้ำตาลดำ ระยะแรกเนี่ยจะเป็นจุดสีเหลือง จากนั้นเนี่ย จะกลายเป็นสีน้ำตาลไหม้ และจะทำให้ใบทะลุไปรูโหว่ ขยายวงไปเรื่อยๆ สำหรับการป้องกันรักษาโรคใบจุดนั้น เป็นโรคที่มักเกิดกับใบบัวที่ไม่แข็งแรง การบำรุงรักษาบัวให้แข็งแรงจึงมีความสำคัญเป็นอย่างมากในการลดการแพร่ระบาดของโรคใบจุด ไม่จำเป็นจะต้องมีการรักษานะครับ เราใช้วิธีการตัดใบ ที่เป็นโรคทิ้ง เพื่อลดการแพร่ระบาด แต่หากมีการแพร่ระบาดมาก เราอาจใช้สารเคมีในการ กำจัดโรคใบจุด อาทิการใช้ยาพวกไซแนป มาเนฟ และแคปเทน ละลายน้ำฉีดพ่น โรคใบกระโถน โรคใบกระโถนมักเกิดขึ้นกับบัวหลวง ลักษณะของโรคนะครับที่แสดงเนี่ย จะเห็นว่าใบจะมีการคลี่กลางที่ผิดปกติ มีลักษณะบุบตรงกลาง และขอบใบเนี่ยม้วนลง ถ้าดูที่ใต้ท้องใบเนี่ยจะมีลักษณะเป็นลาย นะครับก้านใบก็จะมีลักษณะเป็นสีน้ำตาล โรคใบกระโถนเนี่ยเกิดจากการเข้าทำลายของเพลี้ยไฟ ในระยะใบอ่อน เพลี้ยไฟเนี่ยจะดูดน้ำเลี้ยงแล้วทำให้ ใบเนี่ยเกิดความผิดปกติ บางครั้งก็จะบิดเบี้ยวผิดรูป สำหรับการป้องกันและกำจัดเพลี้ยไฟนั้น สารเคมีการเกษตรที่แนะนำก็อาทิ อีมาแมกติน และที่ใช้ได้ผลดีก็คือแอคซอนของโลตัส ซึ่งสารเคมี2ตัวนี้ค่อนข้างมีความปลอดภัยสำหรับสารธรรมชาตินั้นอาจใช้น้ำส้มควันไม้ฉีดพ่นเพื่อป้องกันไม่ให้เพลี้ยไฟเข้าทำลาย แต่ หากมีการระบาดแล้ว ใช้ไม่ได้ผลนะครับ สำหรับบัวใบนี้เนี่ยจะถูกทำลายโดยหนอนบุ้งตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับเป็นหนอนบุ้งที่มีขน หนอนชนิดนี้ ค่อนข้างจะเป็นศัตรูตัวสำคัญของบัวหลวง เพราะว่า ถ้าเกิดการระบาดแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ย มีการกัดกินทำลายใบบัวเนี่ยจนหมดต้นเลยทีเดียวมีการแพร่ขยายพันธุ์ที่รวดเร็วเกิดจากหนอนผีเสื้อกลางคืนชนิดหนึ่ง ลักษณะการเข้าทำลายของหนอนกระทู้เนี่ยนะครับจะมีการกัดกินผิวใบ ด้านบนเห็นไหมครับให้มันทะลุแล้วก็บางใสลงไปลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นตัวหนอนกระทู้เห็นไหมครับ ซึ่งการทำลายนั้นก็อาจจะใช้วิธีกลก็คือบี้ทิ้งไป หรือไม่ก็จะฉีดด้วยยาพวก แอ็กซอนของโลตัสนะครับก็จะมีความปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ปลาที่อยู่ในอ่างบัวด้วยนะครับ ศัตรูพืชที่สำคัญอีกชนิดหนึ่งของบัวโดยเฉพาะบัวในกลุ่มวอเตอร์ลิลลี่ก็คือบัวผัน บัวสายบัวฝรั่ง บัวยักษ์ ก็คือหนอนพับใบ การเข้าทำลายของหนอนพับใบในระยะแรก จะเป็นการกินเนื้อใบจากด้านใต้ของใบ เข้ามา เห็นไหมครับว่า จะมีการกินเนื้อใบจากข้างล่างเนี่ยพูนขึ้นมาถึงข้างบนเลยนะครับ โดยถ้าเกิดเราพลิกใบมาดูเนี่ยเราจะพบตัวอ่อนขนาดเล็กของหนอนพับใบตัวใสๆอยู่ใต้น้ำ การทำลายของหนอนพับใบในระยะที่2เนี่ยตัวอ่อนจะขึ้นมาเหนือผิวน้ำ ลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยครับ อันนี้ก็คือตัว หนอนพับใบนะครับมีลักษณะเป็นตัวใสๆมีขามีขนเยอะๆนะครับ ตัวอ่อนเนี่ย จะเข้าไปสร้างใย ยึดใบบัวที่ทับกันอยู่นะครับเป็นรังของมัน หรืออาจจะตัดใบแล้วก็มาพับ เป็นที่อยู่ลักษณะแบบนี้นะครับแล้วยึดเอาไว้ด้วยใยของมัน หรือมันอาจจะตัดชิ้นส่วนของใบแล้วก็มาปิดทับ ด้านบนอย่างนี้นะครับเป็นที่อยู่อาศัยวิธีการกำจัดนะครับในระยะที่2เนี่ยเราก็ใช้วิธีการบี้มันอย่างเงี้ยครับแปะขี้แตกไปเลย นะครับ แต่ถ้าเป็นการระบาดในระยะแรกเนี่ยวิธีดีสุดคือตัดใบทิ้งนะครับเพราะว่าตัวอ่อนจะค่อนข้างจะเล็กบางทีเราจะมองไม่เห็นนะครับแต่ว่าระยะนี้เราจะเห็นชัดเจนนะครับแล้วก็กำจัดได้ง่ายแต่ถ้าเกิดเราไม่อยากฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็ตัดใบทิ้งไปนะครับให้มันตายไปเหมือนกันนั่นแหละนะครับ การระบาดของหนอนทับใบเนี่ยค่อนข้างจะรวดเร็วแล้วก็รุนแรงนะครับแต่ว่าไม่ได้ทำให้ต้นบัวเนี่ยถึงกับตายเราควรจะรีบกำจัดตั้งแต่เห็นในระยะแรกนะครับ เพื่อไม่ให้มันระบาดไปรวดเร็วบางทีเนี่ยมันจะกินบัวเนี่ย หมดทั้งอ่างเลยไม่เหลือสักใบนะครับลักษณะของมันเพราะว่าบัวที่ถูกกินไปแล้วเนี่ยก็มักจะเน่าใบเน่าลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ เน่าตายทั้งใบเลย ในการป้องกันและลดการแพร่ระบาดเนี่ยเราใช้สารเคมีในกลุ่มดูดซึมพวกสตาร์เกิลจีนะครับยาลักษณะพ่นเนี่ยไม่ค่อยได้ผลเพราะว่ามันไม่ค่อยโดนตัวหนอนนะครับเพราะว่าระยะแรกเนี่ยหนอนก็อยู่ใต้น้ำอยู่ใต้ใบ ระยะที่2เนี่ยมันก็มีใบไม้เนี่ยทับปิดตัวมันเองอยู่สารเคมีก็จะไม่ค่อยถูกตัวมัน ต้องใช้สารที่ค่อนข้างรุนแรงสักเล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะทำลายหนอนพับใบ นะครับ แต่ถ้าอย่างที่บอกถ้ามีไม่มากเนี่ยเราใช้วิธีการกำจัดด้วย วิธีโกนนั่นคือการเด็ดทำลายทิ้งนะครับหรือการฆ่าตัวหนอนเก็บตัวหนอนทิ้งนะครับ